คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวของ เอ็ม โอ ยู อาหารปลอดภัยนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งวันนี้เองนะคะทางจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการขับเคลื่อนการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานอาหารปลอดภัยด้วยกลไกของประชารัฐค่ะ นายอรรถพลสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านได้เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของ เอ็ม โอ ยู การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานอาหารปลอดภัยจังหวัดนครสวรรค์กับ สิบสอง หน่วยงานค่ะโดยนะคะได้ดำเนินการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยด้วยกลไกประชารัฐด้านการประชุมค่ะเชิงปฏิบัติการสร้างรายได้จากกิจกรรมอาหารปลอดภัยโรงพยาบาลโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายผู้ผลิตสินค้าเกษตร สิบเอ็ด กลุ่มและการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยนะคะส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัยของภาคเหนือตอนล่างด้วยกลไกประชารัฐซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายค่ะเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรจำนวน สิบ สิบ กลุ่มด้วยกันค่ะ
ทางนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินทิศทาง โดยมีการวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน ภาคีเครือข่ายประชารัฐด้านการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างรายได้ ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเชิงพื้นที่ พัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแก่กลุ่มเป้าหมาย สร้างเครือข่ายการผลิตอาหารอย่างปลอดภัย เชื่อมโยงเครือข่ายการตลาดสู่โรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม และร้านอาหารค่ะ